คงที่สองจุดมีค่าคงตัวเสมอ มันจะเหมือนกับเรื่องของวงรีทุกอย่างเพียงแต่ต่างกันนิดนึงนะครับตรงคำว่าผลต่าง เพราะฉะนั้นเรื่องของ hyper เราจะเน้นคำว่าผลต่าง แต่ถ้าเป็นวงรีเราเน้นคำว่าผลบวก จำได้นะครับตรงนี้ นะฮะก็เหมือนเดิมแล้วครับจุดคงที่สองจุด ก็คือจุดโฟกัสทุกอย่างเหมือนเดิมหมด เพียงแต่ว่า hyper นั้นเป็นผลลบหรือผลต่างค่าคงตัวก็คือ สอง เอ ทุกอย่างนะครับ ตอนนี้สิ่งที่น้องต้องรู้ต่อไปก็คือ นะครับจากแผนภาพเนี่ยนะครับจากแผนภาพสิ่งที่ต้องรู้มีอะไรบ้างตัว A ตัว B ตัวอะไรพวกนี้นะครับต้องรู้ไว้นิดหนึ่ง นะครับ เราจะเห็นว่า hyper นั้น นะครับหลายคนอาจจะบอกว่ามันก็เกิดจากการเอาพาราโบลาสองข้างตะแคงเข้าหากันมันก็ได้นะครับไม่เป็นไรคล้ายๆกัน นะฮะ ก็เราก็ดูรายละเอียดลงไปนะครับจุด O นะครับจุด O เราเรียกว่าจุดศูนย์กลาง นะครับเรียกว่าจุดศูนย์กลางนะ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เราเรียกว่าจุดยอดของแกนตามขวาง นะครับเรียกว่าแกนตามขวาง สังเกตนะครับว่าในเรื่องของ hyper นั้น เราจะไม่เรียกว่าแกนสมมาตร หรือว่าแกนเอกแบบวงรีแต่เรามีชื่อเฉพาะเลยว่าแกนตามขวาง เพราะเราพิจารณาจากรูปเนี่ยนะครับน้องจะเห็นชัดเลยว่า แกน x เป็นแกนตามขวาง เพราะอะไรครับเพราะกราฟมันอ้อม x นะจำไม่ง่ายว่าอ้อมอันไหน นั่นก็เป็นแกนตามขวาง นะครับเพราะฉะนั้นเราทราบแล้วนะครับว่า เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เราเรียกว่าจุดยอดของแกนตามขวาง นะครับแต่ที่สังเกตนิดนึงตั้งแต่ O จนถึง เอ หนึ่ง หรือ O ถึง เอ สอง ก็ได้ นะครับ มันคือตัว A เล็ก ตัว A เล็กตรงนั้นเราเรียกว่าครึ่งแกนตามขวางอย่าลืมคำว่าครึ่งนะครับอย่าลืมคำว่าครึ่งคล้ายๆกับวงรีนั่นแหละ นะครับเช่นเดียวกันนะ ส่วนตัว B เล็ก นะครับตัว B เล็กเราเรียกว่าความยาวครึ่งแกนสังยุค น้องสังเกตนะครับว่าจากรูปเนี่ย มันต้องมีสี่เหลี่ยมเกิดขึ้นมาก่อนนะครับต้องตีบล็อกสี่เหลี่ยมนี้ขึ้นมาก่อนแล้วก็วาด curve ให้มันสัมผัสกัน นะครับ เพราะฉะนั้น B ของเราตรงนั้นเนี่ย นะครับเราเรียกว่าครึ่งแกนสังยุค นะครับเรียกว่าครึ่งแกนสังยุคซึ่งเราไม่ต้องสนใจนะครับว่ามันจากไหนถึงไหนเรียกว่าอะไรก็พอแล้วตรง B แต่ตัวที่สำคัญคือตัว A นะครับจะให้แม่นๆนะ โอเคครับตอนนี้มาดูจุดคงที่สองจุดตอนแรกที่พี่เกริ่นไปแล้วนั่นคือจุดโฟกัส โฟกัสในเรื่องของ hyper ก็ต้องมีสองด้านเหมือนกันคือซ้ายกับขวา นะครับคือตัว เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง นะครับ ตั้งแต่ O จนถึง เอฟ หนึ่ง หรือ O ถึง เอฟ สอง ก็ได้คือตัว C C ก็เหมือนเดิมทุกอย่างชื่อมันก็เรียกเหมือนเหมือนกันนะครับคือความยาวโฟกัส สังเกตนะครับนับตั้งแต่จุดศูนย์กลางคือจุด O จนถึงจุดโฟกัส ตอนนี้ส่วนประกอบในเรื่องของ hyper ที่มีอีกเส้นหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับน้องๆสังเกตดูว่ามันจะมีเส้นตรงที่เอียงอยู่สองเส้นถูกไหมครับเฉียงไปเฉียงมา สังเกตนิดหนึ่งว่ามันต้องผ่านจุดศูนย์กลางของ hyper จุด O และจะต้องสัมผัสกับ curve ของ hyper ด้วยส่วนโค้งตรงนั้น นะครับไอ้เส้นนี้เราเรียกว่าเส้นกำกับ นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่าเส้น asymptote นั่นเอง นะครับ ก็เส้นกำกับก็คือเส้นที่บังคับกราฟนั่นเอง นะครับเป็นตัวบังคับกราฟว่าต้องเอียงนะครับต้องโค้งเท่าไหร่เท่าไหร่ ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องมีสูตรมีอะไรนิดหนึ่งนะฮะ เพราะเราเห็นว่าจากรูปแรกนั้น แกน x เป็นแกนตามขวาง ก็เหมือนเดิมเพราะโฟกัสมันอยู่ที่บนแกน x นะครับโฟกัสอยู่ที่บนแกน x นะฮะ ที่เรามาดูนะครับเรามาพิจารณาอีกรูปหนึ่ง ในกรณีที่แกน y เป็นแกนตามขวางบ้างทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่ากราฟมันตั้งขึ้น ตัว A ตัว B ตัว C เหมือนเดิมเพียงแต่ย้ายตำแหน่ง นะครับ A ของเราไปอยู่ที่ y B มาอยู่ที่ x C ก็เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วรูปเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่ต้องจำหรอกนะครับเราดูแค่แกน x อย่างเดียวก็พอแล้วเพราะมันรูปมันก็ครบทุกอย่างนะฮะ ทีนี้เราจะเห็นว่า hyper เนี่ยมันก็มี A มี B มี C คล้ายๆกับวงรี นะครับไอ้ตรงนี้ก็เกิดเป็นความสัมพันธ์ขึ้นมานะครับของ A B C มันคล้ายกับวงรีนะครับอย่าลืม วงรีเมื่อกี้จำได้ไหมครับ A กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวก C กำลังสองแต่ถ้า hyper น้องต้องเอา C ขึ้นก่อน ทำไม C ขึ้นก่อนครับเพราะ C มันยาวที่สุดเห็นไหมครับดูจากรูปนะฮะจะเห็นว่า C ยาวกว่า A ก็จำหลักง่ายๆว่าตัวไหนยาวตัวนั้นก็ขึ้นก่อน นะครับเพราะฉะนั้น hyper ก็ C มันยาวที่สุดก็ C มาก่อนก็ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองสูตรนี้จำให้แม่นๆนะครับเพราะเกือบทุกข้อต้องใช้หมดเลย นะครับอันนี้เป็นความสัมพันธ์ A B C นะครับเนี่ยย้อนกลับไปนิดหนึ่งตรงนิยามของ hyper ตอนแรกที่พี่เกริ่นมาแล้วว่ามันเหมือนกับเรื่องของวงรีเพียงแต่ hyper เป็นลบ เพราะฉะนั้นนิยามของมันก็เปลี่ยนจากบวกเป็นลบเท่านั้นเองนะครับก็จะได้ออกมาว่า พี เอฟ สอง ลบ พี เอฟ หนึ่ง เท่ากับ สอง เอ นะครับ สอง เอ ตรงนั้นเราเรียกว่าความยาวของแกนตามขวาง นะครับไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่เราสามารถจะประยุกต์โจทย์ได้เหมือนกับวงรีเลย นะครับเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้สิ่งที่อยากให้เรารู้ไว้นิดนึงก่อนนะครับก่อนที่จะข้ามไปดูเรื่องเกี่ยวกับสมการ ก็คือ นะครับความสัมพันธ์ของ A B C นะครับคืออะไร นะครับแกนสมมาตรหรือว่าแกนเอกในเรื่องของ hyper เราเปลี่ยนชื่อใหม่เรียกว่าอะไร นะครับแกนโทนะครับหรือว่าแกนรองของ hyper เราเรียกชื่อใหม่ว่าอะไรอะไรพวกนี้ก็ต้องจำไว้นิดนึงเพราะเวลาที่ โจทย์เนี่ยก็จะให้เรามาเช่นแกน x นะครับเป็นแกนตามขวางเพราะน้องต้องรู้เลยเออมันคืออะไร นะครับ ครับตอนนี้แล้วก็มาดูที่ สมการของ hyper มันก็เหมือนเดิมนะครับมีแกน x แกน y นะครับเป็นแกนเอกแกนอะไรพวกนี้แต่เรามีชื่อเฉพาะอยู่แล้วนะครับ กรณีที่หนึ่งก็คือในกรณีที่แกน x เป็นแกนตามขวาง นะครับอย่าลืมนะครับจำง่ายๆ hyper เป็นลบวงรีเป็นบวก นะครับจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ นะครับสมการจะออกมาเป็น x กำลังสองส่วน a กำลังสองลบ เห็นไหมครับเราเน้นที่เครื่องหมายลบ นะครับลบ y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่งทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่าง step เดิมหมดเลยต่างตรงเครื่องหมายแค่นิดเดียวขวามือเป็นหนึ่งเช่นเดียวกันหมด นะครับ ถ้าเกิดจุดศูนย์กลางอยู่ที่ เอช เค ก็เช่นเดียวกัน ก็เป็น x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองส่วนที่ a กำลังสองลบ เห็นไหมฮะลบตัวนี้ต้องระวังนะครับ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ตรงนี้คือจุดที่จะผิดผิดตรงไหนครับลบมันอยู่ข้างหน้ากำลังสองสมบูรณ์เนี่ย เวลาน้องเข้าสมการกำลังสองสมบูรณ์เครื่องหมายต้องระวังนะครับเพราะลบอยู่ข้างหน้า ตัวในวงเล็บจะต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามเราจะผิดด้วยเครื่องหมายลบนี่ทำให้เกิดปัญหาเยอะนะครับ จุดยอดก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราพูดถึงว่าจุดยอดลอยๆเนี่ย นะครับเราจะหมายถึง จุดยอดของแกนตามขวาง แกนสังยุคไม่ค่อยจะสนใจนะครับก็เหมือนเดิมเห็นไหมฮะสูตรถ้าน้องจำวงรีมันก็ก๊อปไปได้เลย ก็ h บวกลบ a แล้วก็ k เห็นไหมฮะเหมือนกันเด๊ะเลย โฟกัสก็เช่นเดียวกัน ก็ h บวกลบ c แล้วก็ k ตรงนี้เน้นอีกทีนึงว่าสำคัญมาก หา c เนี่ยหาให้เจอ c เรามีสูตรในรองรับว่าอะไรนะครับก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง แค่นั้นเองนะครับจำให้แม่นๆสมการเส้นกำกับ หรือภาษาอังกฤษคือเส้น asymptote นั่นเอง y ลบ k เท่ากับบวกลบ b ส่วน a แล้วก็ x ลบ h สาเหตุที่เป็นบวกลบน้องหลายคนอาจจะงงนะครับบวกลบตรงนั้นเนี่ยมันแสดงให้เรารู้ว่าเส้นตรงมันเอียงซ้ายเอียงขวานั่นเอง ถูกไหมฮะถ้าจำเรื่องของความชันในเลขานิวิเคราะห์ได้นะครับในม สี่ เทอมหนึ่ง เราจะเห็นว่าบวกนั่นหมายถึงว่าเส้นตรงมันเอียงไปทางขวามือ ลบเส้นตรงเอียงไปทางซ้ายมือเพราะฉะนั้น asymptote จะมีสองเส้น นะครับแต่เวลาที่เราไปใช้จริงๆเลยเนี่ย เราใช้แค่เส้นเดียวคือเครื่องหมายบวกนะครับเครื่องหมายลบเขาจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็แกน x เป็นแกนตามขวาง ตอนนี้เช่นเดียวกันถ้าเกิดสมมติแกน y เป็นแกนตามขวางก็เหมือนกัน สมการเหมือนเดิมทุกอย่างกลับกันนิดนึงก็จำหลักให้จำอย่างหนึ่งอีกอย่างก็กลับกันนะครับเป็นเซนส์ง่ายๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ คงไม่ต้องพูดรายละเอียดอะไรนะครับเพราะมันเหมือนเดิมเลยกลับ หน้าไปหลังหลังไปหน้าก็จบแล้วนะครับก็สร้างหลักความจำง่ายๆเพราะฉะนั้นจำแค่ x แกน x ก็พอแกน y ก็กลับเอานะฮะ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญ ที่ต้องจำให้แม่นๆก็คือวิธีการวิเคราะห์ แกนตามขวางโดยเฉพาะข้อหนึ่ง นะครับสำคัญมาก นะครับข้อหนึ่งนี่สำคัญมากๆเลยต้องจำให้แม่นๆนะครับก็คือ เครื่องหมาย นะครับเครื่องหมายจำไว้นะครับว่าแกนตามขวางนั้นให้เราดูที่เครื่องหมายบวกเป็นหลัก หมายความว่า ตัวแปรไหนก็ตามที่มีเครื่องหมายบวก นั่นแหละครับคือแกนตามขวาง เราไม่ต้องดูแบบวงรี วงรีดูที่ไหนจำได้ไหมครับดูที่ A ใช่ไหมครับ A อยู่ที่ไหนไอ้นั่นเป็นแกน A แต่เรื่องของ hyper น้องมองที่เครื่องหมายบวกเป็นหลักตัวแปรไหนก็ตามที่มีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้านั่นแหละคือแกนตามขวาง เห็นไหมครับเมื่อกี้นี้เราย้อนกลับไปที่สูตรก็ได้ นะครับแกน x เป็นแกนตามขวางเห็นไหมฮะ x มาก่อน y และ x เป็นบวกด้วย แกน y เป็นแกนตามขวาง y มาก่อน x และ y เป็นตัวบวกเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งนะจำให้แม่นๆสำคัญมากเป็นเบสิกพื้นฐานเลยส่วนข้อสองมันก็เหมือนกับวงรีเหมือนกับพาราโบลาคือดูที่โฟกัส โฟกัสอยู่ที่ไหนแกนนั้นก็เป็นแกน ตามขวางนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อ